จ๋ำได้ ซอน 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 ลา ซอน มี ซอน ลา โดเล็กเนี่ย แต่กำว่าน่านหรือเหนือบ้านเฮาเนี่ย จะใจ๊เสียงซอ หรือเสียงสด หรือเปรียบเปรย สิบแหลม 20 แหลม บ่เต้าแหลมใบข้าว เต้าเหล้า 10 เหล้า บ่เต้าเหล้าเดียนเกียง เกียง เกียง 10 เสียง 20 เสียง บ่เต้าเสียงแมงวาง 10 จ๊าง 20 จ๊าง บ่เต้าจ๊างเอราวัณ อายุ 10 ปี๋อาบน้ำบ่หนาว อายุ 20 ปี๋แอ่วสาวบ่ก้ายบ่เบื่อ 30 ปี๋บ่นายสงสาร 40 ปี๋เยียะก๋านเหมือนฟ้าผ่า อายุ 50 ปี๋บ่าวน้อยดาบ่มีเจ็บใจ๋ 60 ปี๋อายเหมือนคางคก 70 ปี๋มือหกเต็มตั๋ว 80 ปี๋นั่งไขหัวเหมือนไห้ นั่นคือก๋านเปรียบเปรย
เจ้า